บิตคอยน์เคลื่อนไหวที่ 16,691.2 ดอลล์การเคลื่อนไหวในแดนบวกของราคาบิตคอยน์ช่วงเช้าวันนี้ มีขึ้นหลังจากดัชนีดาวโจนส์ปิดวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 ปรับตัวร่วงลง 7 จุดท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย หลังเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อค่ะ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ลดลง 7.51 จุด หรือ 0.02% ปิดที่ 33,546.32 จุด ดัชนี S&P 500 ลดลง 12.23 จุด หรือ 0.31%ปิดที่ 3,946.56 จุด และดัชนี NASDAQ ลดลง 38.7 จุด หรือ 0.35%ปิดที่ 11,144.96 จุดค่ะ สำหรับราคาหุ้นปรับตัวลงทุกกลุ่มไม่เว้นแม้แต่กลุ่มการเงิน ซึ่งถูกมองว่าได้รับประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้น นายเจมส์บูลาร์ดประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์กล่าวว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายในขณะนี้ยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่มีความเข้มงวดเพียงพอ ส่วนนางเอสเธอร์จอร์จประธานเฟดสาขาแคนซัสซิตี้กล่าวว่าเฟดอาจจะต้องทำให้เศรษฐกิจหดตัวลง เพื่อให้เงินเฟ้อชะลอตัว ขณะที่ตลาดแรงงานยังคงมีความตึงตัว ส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ 2 ปี ซึ่งมีความอ่อนไหวต่อนโยบายการเงินของเฟดดีดตัวเหนือระดับ 4.4%และอยู่สูงกว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีและ 30 ปี ส่งผลให้ตลาดพันธบัตรเกิดภาวะ inverted yield curve เป็นการส่งสัญญาณเศรษฐกิจถดถอยค่ะ